แท้แด แซ่บนัวครัวอีแม่มื้อนี้เด้อจ้า นำเสนอแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะและปูนาดองจ้า หอมผักกะแยงยามฟ้าแลงค่ำลงมา นี่ค่ะ คนโซ่ให้เบิ่งหนึ่งรอบจ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ควนทวนๆ หอมมากเลยจ้า ได้กลิ่นไอลูกทุ่งจ้า เบิ่งแหน่ค่ะ หอม หอมเหมือนนั่งอยู่กลางทุ่งนา พู้นเด้ค่ะ นัวมากจ้าแม่ นัวมากจ้า นี่ค่ะ หน่อไม้ก็ต้มจืดแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือแกงหน่อไม้กันเลยจ้า ตั้งหม้อเด้อค่ะ ใส่น้ำใบยะนางกับตะไคร้ลงไปจ้า อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวเด้อค่ะ ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วเอามาตำค่ะ เอิ้นว่าข้าวเบือค่ะ <laughs> เฮาบ่มีแบบตะกร้อแบบที่เป็นแบบเขาละลายน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ใจก็อยากเอาใส่ลงไปเบิดละค่ะ แต่มันเป็นก้อน มันมักเป็นก้อน เฮ็ดข้าวเบือยามใดเป็นก้อนยามนั้นค่ะ นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ นี่ น้ำคือหลายแท้ละบัดนี้ แกงซดน้ำ เห็ดเผาะเมื่อต้นฤดูกาลนะคะ ซื้อมาแล้วก็มาต้มแช่ฟรีซไว้ค่ะ จะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะวันนี้ พริกค่ะ ใส่ลงไป จังหวะนี้ก็จะปรุงรสเลยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ก็สุกแล้ว เห็ดก็สุกแล้วเนาะค่ะ ชูรสจ้า ชูรส ขาดไม่ได้นะจ๊ะ ชูรส น้ำปลาร้าจ้า ใส่ปลาร้าขวดด้วยค่ะ เนี่ย นัวๆ เลย เกลือป่นจ้า โอเคค่ะ รอให้เพิ่นเดือดด้วยค่ะ อุ้ย ข้าวเบือติดก้นหม้อ <laughs> จะลืมคนอ่ะ ฉันแกงแบบง่ายๆ เด้ พอหม้อเริ่มเดือดแล้วเด้อจ้า ใส่ฟักทองลงไปด้วย สิขอถาม เคยกินอยู่บ่ ปูดองนี่ แกงหน่อไม้ใส่ปูดองจ้า ใส่ลงไป <laughs> แกงหน่อไม้ใส่ปูดอง นี่ นัวโหน่งใส่ลงไป นี่ค่ะ แซ่บๆ เลย กลิ่นไอลูกทุ่งจ้า ปิดจ็อบด้วยค่ะ ผักกะแยง ผักขะแยง โอ้ ล้างบ่ร้อน ล้างบ่ร้อน ความซกมกของฉัน นี่ อ่ะ ขะแยงนาของแท้ค่ะ หอมๆ จ้า จังหวะนี้ก็ปิดไฟปิดแก๊สได้เลยนะจ๊ะ โอ้ย หอมนัวอ้วนตัวแท้เนาะ บัดนี้เนาะ คุณแม่ค่ะ หอมๆ ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ใส่ปูดองนำจ้า ใส่ผักกะแยงนำจ้า เบิ่งแหน่ค่ะ นัวมากจ้าแม่ นัวมากจ้า นี่ค่ะ แกงหน่อไม้หม้อใหญ่ๆ ค่ะ มีทั้งเห็ดเผาะ มีทั้งปูนาดองจ้า ฟักทองและใบผักกะแยงจ้า อุ้ย หอมนัวจ้า ได้กลิ่นไอลูกทุ่งจ้า เบิ่งแหน่ค่ะ หอม หอมเหมือนนั่งอยู่กลางทุ่งนา พู้นเด้ค่ะ พู้นน่ะ แซ่บค่ะ นี่ นัวโหน่งอีปูนาจ้า มาค่ะ มาค่ะ ซดแกงหน่อไม้นำกันจ้า เบิ่งแหน่ น่ากินมากเลย โอ้ย อ่อนซอนเด้ อ่อนซอนเด้ แซ่บนัวเป็นตาหน่าย